เฮ้ยโยสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอาร์ตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีงานสีน้ำมันบนเฟรมผ้าใบ มาเขียนให้ชมกันอีกแล้วครับ ชิ้นนี้จะเป็นภาพทิวทัศน์ทะเล แต่จะเน้น ต้นหญ้าหาดทรายซะมากกว่านะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากการวัดระยะ ร่างแบบด้วยดินสอคร่าวๆนะครับ ไม่ต้องเข้มมาก ทุกภาพจะมีขั้นตอนที่คล้ายกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มต้นจากการใช้ดินสอสเก็ต วางรูปแบบตามที่เราต้องการร่างให้เราเข้าใจนะครับ โอเคนะฮะเพื่อนๆ ผมขออนุญาตปรับคลิปให้เร็วขึ้นในบางช่วงบางตอนเพื่อให้คลิปนั้นดูไม่น่าเบื่อนะครับ โอเค และภาพร่างชิ้นนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะออกมาในรูปแบบนี้ฮะ เมื่อเราได้ภาพร่างเรียบร้อยแล้วก็เป็นขั้นตอนที่สองก็คือการขึ้นรูปด้วยสีฮะ นี่ ผมก็ จะใช้ เนื้อสีที่เยอะหน่อย สีชั้นที่หนึ่งผมจะเน้นเนื้อสีให้มันหนาๆหน่อย แต่ มันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเขียนของแต่ละคนด้วยนะฮะ ส่วนตัวผมนั้นชอบเนื้อสีที่หนาใน ขั้นตอนแรกครับ และโทนสีที่ใช้เขียนท้องฟ้าก็จะมี สีน้ำเงิน อุลตรามารีน สีเขียวเทอร์คอยซ์นิดหน่อย สีขาวที่เป็นไทเทเนียม ก็ เน้นโทนฟ้าๆนะครับ ฟ้าๆน้ำเงินแล้วแต่ feel สไตล์การชอบของเราด้วย ผมก็ จะไล่ น้ำหนักเข้มอยู่ด้านบน แล้วก็ไล่ลงมาจนมาเจอก้อนเมฆด้านล่าง แล้วเมื่อเราได้ สีที่ เราต้องการแล้วก็ใช้ พู่กันที่มีขนาดใหญ่หน่อย soft soft เอิ่มคือการปัด soft ให้สีเข้าหากัน ภาพก็ จะดูนุ่มขึ้น มี มีความ smooth มากขึ้นไม่รู้ผมใช้คำถูกหรือเปล่าถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคมาต่อกันกับน้ำทะเลนะครับผมก็จะเริ่มจากน้ำหนักที่เข้มก่อนเสมอจากด้านหลัง แล้วก็ไล่สว่างมาจนถึงด้านหน้า ก็โทนสีก็จะเป็นโทนเดียวกันกับ โทนสีของท้องฟ้า นะครับ เพียงแต่เพิ่มสีเขียวให้เยอะหน่อยเพื่อให้รู้สึกถึงความเขียวของน้ำทะเล นะฮะ อืม ก็ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ผมก็จะ ใส่ ดีเทลหรือ รายละเอียดนิดๆหน่อยๆเข้าไปบ้างนะฮะในขั้นตอนนี้ย้ำว่านิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเก็บรายละเอียดในขั้นตอนนี้ แต่ เพื่อการเก็บรายละเอียดที่ง่ายในขั้นตอน หลังจากนี้นะฮะ ก็เพิ่มน้ำหนักสว่างบ้างเข้มบ้าง ให้ น้ำทะเลของเรามันดูมีระยะ แล้วก็ใช้พู่กันที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมเพื่อปัดซอฟให้สีวิ่งเข้าหากัน เห็นไหมฮะว่าภาพมันจะเกิดระยะอยู่ตรงที่เป็นสีเข้มที่วิ่งจากด้านหลังมาด้านหน้าเนี่ย มันสามารถที่จะ นำสายตาของเรา ได้นะฮะ แล้วก็เพิ่ม น้ำหนักสว่างด้านหน้าเข้าไปอีก เพื่อให้ เกิดระยะขึ้นมาอีก ลงไปเรื่อยๆฮะแล้วก็ปัดซอฟอีกครั้ง ใช่ ทะเลของเราจะเริ่ม มีคลื่นเบาๆแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้ และถ้าเอ่อยังรู้สึกว่าระยะยังไม่พอเนี่ย เราก็เพิ่มน้ำหนักเข้มเข้าไปอีกฮะ นี่ น้ำหนักเข้มก็เปรียบเสมือน เงา คลื่นนะฮะที่อยู่ในระยะที่มันไกลๆหน่อย มองเห็นเป็นแค่สีเข้มๆสลับไปสลับมาเข้มบ้างสว่างบ้างฮะ ก็ในขั้นตอนการเขียนน้ำทะเลก็ จะประมาณนี้นะฮะเพราะว่า ชิ้นนี้เราไม่ได้เก็บรายละเอียดมันเยอะมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนของทะเลเนี่ยมันอยู่ในระยะที่ไกลมาก นะฮะมันไม่ใช่จุดเด่นของ ของงานชิ้นนี้ ต่อมาก็จะเป็น บนพื้นดินพื้นทราย ก็จะมีต้นหญ้าก็รองพื้นไปก่อนเลยครับ เอ ต้นหญ้าก็ใช้โทนสีเขียว แต่เน้นน้ำหนักที่เข้มก่อนนะครับ ใช้สีเขียว ใช้สีน้ำเงิน ใช้สีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อน ตามน้ำหนักของแสงเงา พื้นทรายก็เช่นกันครับ และเมื่อเรารองพื้นทั้งภาพจนครบแล้วเนี่ย ท้องฟ้าก็ หมาดพอดีหรือเริ่มแห้งพอดีก็ เก็บก้อนเมฆครับ ใส่รายละเอียดก้อนเมฆเข้าไปด้วยสีขาว แต่ก็ยังไม่ใช่สีที่ขาวที่สุดของก้อนเมฆนะครับ ยังมีอีกชั้นหนึ่ง ก็ไล่ไปเรื่อยๆจนพอใจ เนี่ย ใส่ไปแต้มไป ก็ใช้พู่กัน มาปัดซอฟ ไปเรื่อยๆครับ เมื่อก้อนเมฆเราเริ่มได้รูปแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ จะเริ่มเป็นก้อน มีแสง มีเงาเข้ามาบ้างละ หลังจากนี้ก็จะเป็นการเก็บ รายละเอียด ดีเทลของก้อนเมฆอีกทีหนึ่งฮะ และนี่ก็คือการเก็บแสง ของก้อนเมฆแล้วฮะ บางคนก็อาจจะเขียนสองชั้นเสร็จ บางคนสามชั้น บางคนก็ หลายชั้น แต่สำหรับผมแล้วผมชอบสามชั้นฮะ ผมว่า มันได้ทั้งเนื้อได้ทั้งมัน <laughs> เอ่อ ขอโทษฮะ หลุดไปไกล โอเค กลับมาที่เดิม นี่ก็เป็นการเก็บรายละเอียดของก้อนเมฆนะครับ จะเห็นเป็นสีขาวๆเนี่ย นี่คือส่วนที่โดนแสงนะครับ มันจะทำให้ ให้งานเขียนของเราดูมีมิติ ขึ้นมาเยอะเลยครับ นี่ฮะ นี่ฮะ อืม เห็นไหมครับ ให้รู้สึกว่า ก้อนเมฆเราเนี่ยมีเอ่อ เป็นปริมาตรขึ้นเลยฮะ ก็เก็บแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ แต่ ดูแสงดูเงาดีๆนะครับ ว่าส่วนไหน ที่โดนแสง เมื่อมีจุดที่โดนแสงและอีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นเงานะครับ มันก็จะสลับกันอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ฮะ ก็จะ ก้อนเมฆก็จะดูเด่นขึ้นมาเลยฮะ โอเค น้ำทะเลก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็แค่ใส่ฟองคลื่นที่เป็นสีขาว แล้วก็ไล่เข้าไปค่อยๆจางหาย ก็แค่นั้น จบ เพราะภาพนี้ทะเลไม่ได้เป็นจุดเด่นอะไรนะ ก็มาเริ่มที่ต้นหญ้าเลยครับ ต้นหญ้าเนี่ยผมก็จะใช้สีเขียว สีเขียวนี่ก็เป็น เขียวที่ ใช้เขียนทะเลเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเขียว เอ่อ เทอร์คอยซ์ หรือถ้าเป็น สีอีกยี่ห้อหนึ่งก็จะเป็น เป็นตัวเลขนะครับ เป็นเบอร์สีเขียวเบอร์สี่สิบสาม ใช่ ก็ผสม เหลืองเข้าไปบ้าง ใส่ yellow oak เข้าไปบ้างครับ ให้ มีสีเขียว หลายๆเฉดสีหน่อยฮะ แต่ก็ต้องดูแสงดูเงา ร่วมด้วยนะครับ ถ้าเป็นสี yellow oak ก็จะเป็นสี เหลืองน้ำตาล อ่อนๆนะฮะ ไม่ใช่สีเหลืองซะทีเดียว เผื่อว่าใครอยากจะลองใช้นะครับ ก็ การเขียนหญ้าผมก็จะใช้พู่กันที่เป็นทรงแบบนี้ฮะ หรือพู่กันพัด ใช่หรือเปล่า รู้สึกว่าจะเรียกกันว่าพู่กันพัดนะครับ เมื่อเราได้ต้นหญ้าที่เป็นเส้นๆแล้วเราใช้พู่กันพัดเนี่ย คล้ายๆเหมือนกับเราปัดซอฟนะฮะ แต่ว่า เหมือนปัด แบบห่างๆหน่อย ให้โดนบ้างไม่โดนบ้าง มันจะ มันจะได้ดูเหมือนมี ต้นหญ้าเป็นเส้นเล็กๆเยอะๆ ซ้อนๆๆๆกันอยู่เนี่ยฮะ แล้วก็ ไล่สีไป เติมสีเข้าไป แต้มเข้าไป ฮะ มีน้ำตาลเข้ามาด้วย มีเหลือง มีอมเขียวๆเข้ามาด้วยฮะ ให้มันซ้อนกัน ดูซ้อนกันเยอะๆ ยิ่งเยอะยิ่งดีฮะ แต่ก็ต้องดูแสงดูเงาดีๆนะครับ นี่ฮะ เมื่อเราลงซ้อนกันเยอะๆ มันก็จะเป็น กลุ่ม รู้สึกว่ามันมีความหนาอยู่ มีเส้นบางเส้นหนา ยาวสั้นมันก็ มิติละครับ ทำให้ภาพมันมีมิติ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่ฮะ ค่อยๆคัดขึ้นมาจนสว่าง นะฮะ ตรงที่เป็นเงาเราก็เติมน้ำหนักเข้มเข้าไป ตรงที่โดนแสงเราก็ใส่ น้ำหนักที่มันสว่างเข้าไปฮะ มันก็จะเป็นปริมาตร ของมันเอง นี่ก็เป็นขั้นตอนเก็บ รายละเอียด เก็บทีละเส้นช้าๆ เก็บไปเรื่อยๆฮะ ดูเหมือนจะนานนะครับ แต่แค่ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็เต็มแล้วฮะ นี่ฮะ เพลินๆไปฮะ ก็การเก็บรายละเอียดต้นหญ้าของผมก็ผมก็จะเริ่มจากเส้นที่เข้มก่อนนะครับ หรือเส้นที่เป็นเงาก่อน แล้วก็ ค่อยมาเก็บ แสงอีกที หรือเส้นที่มันสว่างอีกที ก็ซ้อนกันไปซ้อนกันมาอย่างนี้แหละครับ เห็นไหมครับว่า น้ำหนักที่เข้มก่อนหน้านี้จะโดน เส้นที่สว่างเนี่ยคลุมไปเกือบทั้งหมด แต่มันก็ยังเห็นอยู่นะครับ มันก็เลยเกิดมิติฮะ อันนี้ผมก็ซูมมาเพื่อให้เห็นกันชัดๆนะครับว่า เราเก็บ ทีละเส้น เขียนอย่างช้าๆฮะ นี่ครับ เติมไปเรื่อยๆครับ ใช่ฮะ พอเริ่มสางเราก็เติมฮะ พอเริ่มสางเราก็เติมฮะ เติมจนกว่าจะเต็มนั่นแหละครับ <laughs> อ่ะ ต่อกลับมาเรื่องเดิมครับ อ่า ผมก็จะค่อยๆเก็บ ไปทีละนิดนะครับ ดูแสงดูเงาขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ถ้าแสงเข้าทางซ้ายเงาก็ต้องพาดไปทางขวานะครับ นี่ฮะ เก็บเรื่อยๆฮะ จนกว่าเราจะพอใจนั่นแหละครับ ก็สลับสีกันไป ขาวบ้าง เขียวบ้าง เขียวผสมขาวบ้าง น้ำตาลบ้าง สว่างบ้าง มืดบ้างฮะ ให้มันเป็น layer ที่ทับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะฮะ ต้นหญ้าของเราจะได้ดู ว่ามันมีความหนาครับ มีความหนา มีความบาง ทับซ้อนกันไปเรื่อยๆ เยอะๆเนี่ย มัน มัน มันได้มวลได้ปริมาตรนะฮะ ก็ให้ภาพมันมีมิตินั่นแหละครับ มาถึงขั้นตอนการเขียนพื้นทรายกันบ้างนะครับ พื้นทรายก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ แยกให้ออกว่า บริเวณไหนโดนแสงก็ย้ำสีที่มันสว่างลงไปแล้วก็ปัดซอฟต์ ตรงไหนที่ไม่ได้โดนแสงก็ปล่อยว่างไปครับ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่เราก็จะมาเก็บ ต้นหญ้าต้นเล็กๆอีกทีหนึ่งฮะ นี่ฮะ ผมก็จะลงน้ำหนักเข้มลงไปก่อนนะครับ แล้วก็จะจะใช้เนี่ย สว่างสีที่สว่าง แต้มลงไปนิดๆเหมือน เหมือนกับ ต้นหญ้าน้อยๆที่มันเพิ่ง งอกออกมานะฮะแต่ แต่ไอ้ต้นหญ้าเล็กๆเนี่ยสำคัญตรงที่เงาของมันนะครับ ถ้าเงามันไปถูกทางเนี่ย จะทำให้ภาพเรามันน่าสนใจขึ้นเยอะเลยครับ ต้องดูแสงดูเงาดีๆนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ แสงเข้าทางขวาเงาก็จะพาดไปทางด้านซ้าย ตรงกันข้ามกันเสมอนะครับ ผมจะซูมให้ดูฮะนี่ฮะ เก็บไปทีละเส้น ช้าๆไม่ต้องรีบ เมื่อภาพมีแสงมีเงาเนี่ยจะทำให้ งานของเราดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับ มีมิติขึ้นดูมีปริมาตรขึ้นสวยขึ้น เนี่ย ดูทิศทางของเงาด้วยแล้วก็ทิศทางของต้นหญ้าด้วยฮะ มันต้อง balance กันครับ ตอนขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆแล้วล่ะครับจนกว่าเราจะพอใจแล้วฮะ ช่วงนี้ก็เช็ค ดูดีๆตรงไหน มีแสงเยอะก็เพิ่มเข้าไปฮะตรงไหนเป็นเงาก็ ใส่เงาเข้าไปฮะเป็นเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆแล้วฮะ ภาพที่เสร็จก็จะประมาณนี้ครับ นี่ฮะผมเชื่อว่าทุกคนวาดได้แน่นอนครับ ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆที่กดเข้ามาดูนะครับถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีภาพวาดสีน้ำมัน รูปทะเลเอามาเขียนให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ